เลยจ้ะนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าภาพซื้อดินถมที่กองบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับรับกองทุนแกะรางวัลเลยจ้ะ นะครับอันนั้นเลยนะครับปัจจัยอธิษฐานมาร่วมกองบุญบารมีศรัทธาขอจงสำเร็จและสำลิดผลนะครับ คุณพ่อได้พระผงเจ้าสัวบารมีนะครับปิดทองคำดีของท่านนะครับก็ยินดีนะครับ ท่านบูชาพานครูพ่อท้าวเวสสุวรรณก็จะมีผ้าแดงนำผ้าแดงมาเขียนชื่อนามสกุลคำอธิษฐาน คำขอรักษาคุ้มครองก็เรียนเชิญนะครับเอาขอโชคเลขมงคลเจ้าไข่ก็อยู่ด้านในวิหารเลยนะครับหลวงพ่อสามดีอยู่ด้านบนโบสถ์นะครับอารมณ์ขอพรเสริมบารมีกันอันนี้จะเป็นกองบุญกองทุนรางวัลจาก นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อดินกองบุญหนึ่งร้อยบาทรับกองทุนรางวัล ครับสำหรับท่านใดที่จะร่วมกองบุญกองทุนนะครับก็ร่วมกองบุญได้เลยนะครับท่านใดที่จะเขียนชื่อหล่อพระนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับกองบุญบารมีก็เรียนเชิญนะครับหล่อพระร่วมกันนะครับพรุ่งนี้ก็จะ พิธีอันสำคัญนะครับเขียนชื่อได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกองบุญสุ่มรางวัล ด้านวัตถุมงคลกองบุญละหนึ่งร้อยบาท นะครับรับรางวัลกันได้เลยนะครับพี่น้องเลยนะครับพี่น้อง
นี่ของฉันหรือของเธอ แล้วของเธอ แล้วไปจุด
กว่านะครับอาเรียนเชิญจากอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มลุ้นรางวัลนะครับ ไป โมทนาบุญนะครับ ยินดีต้อนรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับมีโอกาสก็โมทนาบุญ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพซื้อดินถมที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเรียนเชิญนะครับ ก็รับที่จะร่วมกองบุญบารมีได้เลยนะครับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ทุกสังฆทาน
อาเรียนเชิญสามปีนะครับ
กับท่านบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สาธุโมทนาบุญนะครับ
ขอข้าพ
มองอยู่ด้านนี้นะครับ
เวนะสัพพะโสติ
ตอนนี้แผ่นทองอุโบสถก็อยู่อยู่ได้เลยนะครับแผ่นทอง
วันตุเต
โมทนาบุญนะครับ
โย
อันนี้กอง
เรา
อายุโกภวะอภิวาทนาเทเลสเนจังวุธาป ภาเวนะสัพพะโสติ วันตุเต สาธุ
อ๋อนี่เลขนี้ที่ที่ที่ได้ได้ครั้งทีุ่แล้วเลยใช่ไหมฮะ
สาธ
ใช่
อ๋อได้ได้
มาครั้งที่สอง
สาธุ
อ๋อได้งวดงวดนี้ได้เยอะไหมครับ
อาเตรียมตัวไปนั่งที่ก่อนนะเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะกรวดน้ำรับพร
แสนแสนเกือบสองแสน
อ๋อเกือบสองแสนเลยใช่ไหมฮะประมาณแล้ววันนี้เอาอะไรมาแก้บนนะครับ
ค่ะ จ้ะ เอาคือบนเขาไว้ว่าจะถวายรถ
ครับ
ก็เลยซื้อมา
อ่ะ
โอ้ดูเหมือนดีใจตื้นตันเนอะ
เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะ
โอ้ถวายมีรถรถสองคันเหรอฮะ
ค่ะ
รถสองคันแล้วมีมีอะไรบ้างครับ
มีผลไม้
อ๋อครับแล้วแล้ว อ่าในในส่วนเงินเงินตรงนี้จะไปต่อทุนหรือว่าทำอะไรธุรกิจอะไรไหมฮะ
ก็เอาเก็บไว้ไปทำบุญไว้ทำบุญแล้วก็
อืมชอบทำบุญใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
นะครับสามารถที่จะเห็นแผ่นทองหล่อพระได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องทุก ขอให้เจ้าภาพร่วม นะครับร่วมขึ้นก็เป็น ให้เป็นทางศรัทธาบารมีของท่านนะครับก็ดีนะครับ
นี่คือปะอ่าเลขปลายประทัดอันเก่าอันที่แล้วใช่ไหม
ปลายประทัดอันเก่า
อ๋อก็เลยได้ตรงๆเลย
ครับผม ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้มาแก้บนไอ้ไข่อีกแล้วเหรอครับผม
ครับผมแค่บนอีกแล้วครับ
แก้บนเรื่องอะไรครับผม
ก็ ขอให้ไข่เรื่องโชคลาภไว้ครับ
อ๋อ
ก็ได้ รัฐบาลมาครับผม
ครับ
อ๋อนี่เป็นงวดงวดที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เป็นงวดที่สองแล้วครับ
อ๋อติดต่อกันเลยใช่ไหม
ครับผม สองงวดติดแล้วครับ
ของวันที่แล้วก็ได้จากปลายประทัดไป
ครับผมได้จากหางประทัดทั้งสองงวดนะครับ
อ๋อครับผม
ครับเฮงเฮงรวยรวย
นะครับตาม โดยการได้เชิญครับขอบคุณขอบคุณรางวัลนะครับก่อน